สวัสดีค่ะเภสัชกรหญิงณปภัสวงศ์ธนาโสพลค่ะเภสัชกรประจำวัตสันฟาร์มาซีพหลโยธินเพสค่ะ หลายคนคงอยากมีผิวสุขภาพดีกันใช่ไหมคะจึงเดินไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดที่เห็นกันแต่พบว่าที่ขวดผลิตภัณฑ์นั่นเองมีการระบุถึงคำว่า pH ที่แสดงถึงสรรพคุณว่าช่วยบำรุงผิวลดอาการระคายเคืองหรือปลอบประโลมผิวได้เพื่อนๆลองคงเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะผิวเรามี pH ด้วยเหรอ จริงๆผิวเราก็มีในเรื่องของ pH นะคะเนื่องจากว่า pH คืออะไร pH ก็คือความเป็นกรดเป็นด่างเป็นสารละลายที่ละลายในน้ำค่ะตัวนี้นะคะปกติจะมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 14 ค่ะโดยที่ค่าต่ำแสดงถึงความเป็นกรดและค่าสูงแสดงถึงความเป็นด่างค่ะในร่างกายเราในส่วนของเลือดหรือเซลล์ต่างๆของร่างกายนะคะมี pH อยู่ที่กลางที่ประมาณ 7.4 ค่ะ แล้วผิวสุขภาพดีของเรามี pH อยู่ที่เท่าไหร่กันคะใช่ 7.4 หรือไม่จริงๆต้องบอกก่อนนะคะเนื่องจากว่าโครงสร้างของผิวเราอะค่ะมีหลายชั้นมากๆเลยค่ะแต่แบ่งให้เพื่อนๆได้เข้าใจง่ายนะคะประกอบด้วย4ชั้นหลักๆค่ะโดยที่ชั้นในสุดคือชั้นที่มีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันค่ะชั้นหนังแท้ชั้นหนังกำพร้าโดยที่ชั้นบนสุดนะคะจะเป็นชั้นที่ปกป้องก็คือเซลล์ผิวที่ตายแล้วค่ะผสมกับส่วนของกรดแลคติกถึงทำให้ pH อยู่ที่ประมาณ 5.5 ค่ะหรือมีความเป็นกรดอ่อนๆนั่นเองโดยสภาพความเป็นกรดอ่อนๆอยู่ที่ 4.7 ถึง 5.5 นั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้างกับผิวเรา ถือเป็นเกราะปกป้องผิวจากธรรมชาติค่ะ เนื่องจากตัวนี้นะคะเป็นการรักษาสมดุลการเจริญเติบโตของเชื้อที่เรียกว่าไมโครฟลอราให้เจริญเติบโตได้ภาวะปกติ รวมถึงปกป้องการเจริญเติบโตของเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคทำให้ป้องกันการติดเชื้อในส่วนของแบคทีเรียและเชื้อราได้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังช่วยในการรักษาสมดุลคืนความชุ่มชื้นให้กับผิว ลดการสูญเสียน้ำค่ะ ซึ่งการสูญเสียน้ำอาจทำให้เกิดปัญหาเรื่องผิวแห้งผิวระคายเคืองตามมาได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในส่วนของฟิล์มหรือตัวปกป้องผิวตัวนี้สามารถถูกทำลายได้เช่นกันค่ะ จากปัจจัยภายในและภายนอก ปัจจัยภายในประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยเพศ อายุ ในส่วนของฮอร์โมนก็ใช่เช่นกันค่ะ ส่วนปัจจัยภายนอกนะคะ ก็อย่างเช่นในส่วนของอุณหภูมิ แสงแดดที่เพื่อนๆเห็นมลภาวะฝุ่น PM 2.5 เช่นกัน อีกทั้งรวมถึงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสมกับผิว ส่งผลทำให้ค่า pH มีการเปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่นอะไรบ้างคะ ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ SLS แอลกอฮอล์หรือน้ำมันหอมระเหยนั่นเองค่ะ ผลที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมคะ การสูญเสียในส่วนของฟิล์มหรือ pH ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะทำให้ผิวเรามีการสูญเสียน้ำมากขึ้น ส่งผลทำให้ผิวเราแห้ง โอกาสการติดเชื้อมากขึ้น ก่อให้เกิดการระคายเคืองแดง แห้งและเป็นขุยได้ค่ะ แล้ว pH ที่เราเลือกกันทั่วๆไปค่ะ สภาพผิวใช้ได้ทุกสภาพผิวใช่หรือไม่ ตอบตรงนี้ได้เลยนะคะ สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวได้เลยค่ะ เนื่องจากว่าบุคคลที่มีผิวมันสามารถควบคุมในเรื่องของความมันได้ค่ะ แนวโน้มของการเกิดสิว เนื่องจากการรักษาสมดุลของ pH ที่ 5.5 นะคะทำให้การสมดุลเรื่องของการเกิดเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคหรือเกิดสิวตามมานั้น เกิดขึ้นได้น้อยลงค่ะ อีกทั้งคนที่มีปัญหาเรื่องผิวบอบบาง การที่เลือกผลิตภัณฑ์ที่มี pH 5.5 นะคะ จะทำให้ผิวเรามีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ ลดอาการระคายเคือง ผิวที่แดงแห้งและเป็นขุยตามมาได้ค่ะ ดังนั้นนะคะในการเลือกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ควรดูในส่วนของ pH เป็นตัวประกอบด้วยค่ะ เนื่องจากว่าประโยชน์ของตัว pH 5.5 นั้น มีประโยชน์ต่อผิวเรามากมายเลยค่ะทำให้ผิวเรานะคะ มีความชุ่มชื้น แข็งแรงค่ะ แล้วก็มีสุขภาพผิวที่ดีเช่นกันค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ดูแลและใส่ใจในสุขภาพผิวให้ดีขึ้นค่ะ โดยการเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผิวค่ะ แต่หากเพื่อนๆนะคะ ยังคงมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลือกผลิตภัณฑ์ที่มี pH เป็นตัวประกอบนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ สามารถสอบถามได้ที่เภสัชกรทุกสาขาของวัตสันเลยค่ะ